ของพี่สาวปุ๋ยนะคะ พี่นารีนะจ๊ะ ไปที่ตรงนี้ค่ะ ขีดสามขีดขวามือบนนะคะ เป็นการเข้าบัญชีของเราเพื่อจะเข้าไปใน ปุ่มการตั้งค่าเราเลื่อนนะคะ ที่รักเราเลื่อนนะคะ สังเกตจะเห็นเพจนะคะ โชว์อยู่นะคะ มีเพื่อนเรากลุ่มเรา Marketplace วิดีโอนะคะ ความทรงจำนะคะ เพจอะไรต่างๆ ค่อยๆเลื่อนลงไป เลื่อนจนสุดท้ายนะคะ ก่อนถึงคำว่า ออกจากระบบนะคะ ให้เรากดตรงนี้ค่ะ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดลงไป พอกดลงไปปุ๊บ เราจะเห็นหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ บรรทัดแรก Facebook การช่วยเหลือการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ให้กดมาตรงนี้ค่ะ การตั้งค่านะคะ นี่ กดลงไปที่การตั้งค่าค่ะ คุณจะเห็นเป็นบัญชีของคุณนะคะ ข้อมูลการ ความเป็นส่วนตัวและข้อมูลบัญชี การตั้งค่าเนี่ยค่ะ ไล่ลงมา ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงการตั้งค่า ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปค่ะ เลื่อนขึ้นไปนะคะ เลื่อนขึ้นไป เลื่อนดูก่อนนะคะ ชวนทุกท่านให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง อ่า นี่นะคะ อันนี้เราจะเลื่อนดู แต่ให้ไปตรงนี้นะคะ ไปตรงอันแรก นี่ค่ะ ข้อมูลความเป็นส่วนตัวและบัญชี รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย ตรวจสอบความเป็นส่วนตัว เอาไปรหัสผ่านและรักษาความปลอดภัย ข้อมูลบัญชีส่วนตัว ชื่อโอเค ใช่ของเรานะคะ กดรักษาความปลอดภัย โอเคค่ะ อันนี้นะคะ บรรทัดที่สองนะคะ ตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัยนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรวจสอบการตั้งค่าความ ความปลอดภัยที่สำคัญของคุณ รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย เห็นไหมคะ กดลงไปนะคะ อืม เราจะเห็นว่าเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ การตรวจสอบความปลอดภัยพบปัญหาหนึ่งรายการ คือเห็นไหมถ้าถ้าโปรไฟล์ของเรามีรูปอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจอยู่อย่างเงี้ย แสดงว่าเรายังไม่ได้ ทำการล็อกสองชั้นนะคะ เปิดใช้งานเตือนเข้าสู่ระบบอันแรกเป็นแบบนี้ ให้ทุกท่านเลื่อนดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกดนะคะ เห็นไหมมีสามช่วง เห็นไหมคะ สามช่วง แสดงว่าเราจะต้องเปิดทั้งหมดเลยนะคะ กดไปตรงนี้ค่ะ กดไปอันแรก กดไปอันแรกเขาบอกว่าเปิดการแจ้งเตือนนะคะ เมื่อคุณเปิดใช้งานการแจ้งเตือนนะคะ เราจะแจ้งให้ทราบหากมีผู้เข้าใช้บัญชีของคุณในสถานที่ที่เราไม่รู้จักตลอดจนอุปกรณ์ที่ใช้หรือตำแหน่งที่ตั้งของอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ของเรานะคะ เขาจะแจ้งไปที่ไหนบ้าง Facebook Message อีเมล เปิดให้หมดค่ะคุณ เปิดค่ะ เปิดปุ๊บ เปิดทั้งหมดแล้วเป็นอันเรียบร้อย อันแรกเราย้อนนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเขียวแล้วค่ะ ทีนี้อันที่สองค่ะ เปิดการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบเปิดอยู่โอเคค่ะ อันนี้ค่ะ เปิดกะเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบสองชั้น เราต้องเปิดนะคะ ถ้ามีเทาๆแบบนี้แสดงว่ายังไม่เปิดกดไปค่ะ กดลงไปปุ๊บ เพิ่มการรักษาความปลอดภัยอีกระดับให้บัญชีของคุณนะคะ เคล็ดลับการรักษาความปลอดภัยคุณสามารถ ตั้งค่าได้ผ่าน เอส เอ็ม เอส นะคะ หรือมือถือของเรานั่นเองนะคะ เราจะส่งไปที่มือถือของเรานะคะ เริ่มต้นการใช้งานกดไปค่ะ กดไปแบบนี้ค่ะ ช่วย ปกป้องบัญชีของคุณหากเราพบว่ามีความพยายามเข้าสู่ระบบจากอุปกรณ์หรือเบราว์เซอร์ที่เราไม่รู้จัก เราจะขอรหัสผ่านและยืนยันตัวตนของคุณ เลือกวิธีการรักษาความปลอดภัย ยืนยันตัวตนไหมแอปยืนยันตัวตนเราไม่เอาแอปนะคะ เราเอาอันนี้เนี่ยมาเอา เอส เอ็ม เอส หรือเอาคีย์ก็ได้แต่เปิดเลือกที่ เอส เอ็ม เอส นะคะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันมีให้เลือกสามช่วงสามช่อง มีแอปยืนยันตัวตน เราจะต้องโหลดแอปมาไว้แล้วก็ยืนยันตัวตน แล้วก็อันข้อความนี้คือใช้เบอร์โทร แล้วก็อันนี้ค่ะ คีย์รักษาความปลอดภัยก็คือคีย์ที่เราลงไปลงรหัสไปเป็นคีย์รักษาความปลอดภัยนั่นเองนะคะ แต่เปิดเลือกตัวนี้เป็นส่งไปที่เบอร์โทรนะคะ เอส เอ็ม เอส ดำเนินการค่ะ เราก็ตรวจสอบค่ะ เลือกหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ เลือกหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในบัญชีของคุณอยู่แล้ว หรือเพิ่มหมายเลขบัญชีใหม่สำหรับยืนยันตัวตนแบบสองชั้น โดยคุณจะได้รับรหัสยืนยันผ่าน ทางหมายเลขนี้ คุณดูนะคะ อันนี้นะ เบอร์นี้นะคะ ตรวจสอบแล้วเป็นเบอร์ของพี่นาลีนะคะ โอเค เราไม่ได้เพิ่ม เบอร์ใหม่เนาะ เราเอานี้นะคะ ก็ดำเนินการต่อค่ะ พอดำเนินการต่อไปปุ๊บเขาบอกว่าให้ป้อนรหัสหกหลักที่เราส่งไปยังเบอร์นี้ เพื่อติดตั้งการยืนยันตัวตนสองชั้นแบบให้สำเร็จนะคะ โอเคค่ะ พอเรากดไปนะคะ ปุ่มนี้จะเกิดขึ้นนะคะ การแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบเปิดอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ครบถ้วน สาม สามรูปแบบเลยนะคะ ครบถ้วน หน้าจอของเราก็จะกลับมาเป็นสีเขียว แสดงว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การยืนยันตัวตนแบบสองชั้น ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ก็ ไปลองทำดูเนาะ มีปัญหาอะไรเข้ามา inbox ถามได้เลยนะคะ เราย้อนกลับไปได้นะคะ เราก็มาดูค่ะ อุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบมีอะไรบ้างแบบนี้นะคะ เราก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ทำไม่ยาก นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะทุกท่าน